วันนี้เรามาดูเพาะเมล็ดพันธุ์ผัก เลดโอ๊กนะ ยังไม่เคยเพาะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีเพาะนะ ก็คงจะเหมือนเมล็ดพันธุ์ผักทั่วไปนะ คงจะไม่ยากนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ ที่เพาะก็ไม่ยากนะ เราก็ต้องหาดิน แต่ผมจะใช้ดินหมักนะมาร่อนนะ นี่หมักอยู่ตรงนี้นะ ยังไม่ยังไม่ได้เอาขึ้นกระสอบเลย โอลาขาว มีอยู่ แต่ไม่เยอะแล้ว ยังไงดี เดี๋ยวนะปึ๊บ เริ่มเย็นละ เย็นตัวละ เราก็มาร่อนเลยแขวนไม้ไว้ก่อนนะ น่าจะได้ยินอยู่นะ เดี๋ยวนะ ไม่อย่างนั้นไม้เป็นอุปสรรค ต่อการทำงาน มองเห็นนะ นี่นะ ก็ร่อน ยังไม่รู้เมล็ดพันธุ์เนี่ย มันจะใหญ่ขนาดไหน ลองลองร่อนดินมาดูก่อนนะเพื่อนๆผมจะใช้ดินหมักนะที่นี่เอาดินหมักอย่างเดียวมันจะตัดปัญหาได้ เออพอได้นะจะพอได้คือถ้าดินเม็ดใหญ่มากผักมันจะขึ้นไม่ไหวใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเอาอีกหน่อยนึง ดินหมักนะปลูกอะไรก็งามนะเราเมื่อคืนนะฝนตกวันนี้ครึ้มๆทั้งวันเลยแดดไม่มี ก็จะใกล้ค่ำแล้วเพื่อนๆประจำเลย พอจะทำคลิปก็จะใกล้ค่ำแดดไม่มีครึ้มๆไม่รู้ภาพจะเป็นยังไงนะ ก็นั่นแหละนะ ทนดูหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆดูสาระเอานะ มันมีเวลาช่วงนี้จริงๆ ไม่ทำก็ไม่ได้คิดถึงเพื่อนๆ ต้องทำ นี่นะ ได้นะดินร่อนนะ ก็หากระจาดมาใส่ แต่มันมีรูเดียว เราเอาใบตองปิดหน่อยนึง นี่นะ ได้แล้วนะ เอาอะไรปิดหน่อยไม่ให้มันรั่ว ไม่ให้ดินมันรั่วนะ มองเห็นนะ ก็เอาดินใส่ ครึ่งหนึ่งก็พอ เพราะว่ารากผักมันคงไม่ลึกมากนะ วันนี้วันที่วันที่แปดเดือนสามหกแปดนะเพื่อนๆนะ ก็เอาน้ำราด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองราดดูคร่าวๆดูก่อนนะว่าราดแล้วจะเป็นไงนะ เดี๋ยวนะ ขอราดดูก่อนนะ เพราะดินมันแห้งมากเลย โอ้ขนาดข้างบนเปียกข้างล่างยังยังแห้งอยู่เลย <laughs> เอายังไงดีเดี๋ยวนะ ดินมันแห้งเกิน ดินมันแห้งเกิน เดี๋ยวนะ เปียกนิดนึง เห็นเปียกๆเนี่ยข้างบนเปียกข้างล่างไม่เปียกเลย มองเห็นนะเพื่อนๆนะ ใกล้จะค่ำอีกแล้ว อ๋อเราน่าจะพอได้แล้ว เปียกแต่ข้างล่างยังไม่เปียกแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวความชื้นก็คงจะวิ่งไปถึงข้างล่างเองอะนะ ทุกทีก็จะทำแบบนี้นะแต่ไอ้ไอ้สลัดนี้ไม่เคยทำนะ สารภาพตรงๆเลยครั้งแรกเลยนะเนี่ย เพื่อนๆบอกว่าลองทำให้ดูหน่อย มันก็คือจะหลักการเดียวกันนะนะ ไม่พร้อมสักอย่างเลยนะ ใกล้ค่ำด้วยใกล้ค่ำด้วย ไม่ยากนะ นี่เตรียมไว้ละ เดี๋ยวจะรู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนี่ สั่งใน Lazada นะเพื่อนๆนะ สามซองประมาณ รวมส่งด้วยก็ประมาณ ห้าสิบบาท ลองหนึ่งซองก่อนนะ ไม่รู้เยอะหรือเปล่าไม่รู้เม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็กยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ Red Oak อุ้ยเล็กมากเลย พอๆกับเม็ดงาเพื่อนๆเล็กจริงๆ <laughs> ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะลองลองดูนะโอ้โหเล็กจนไม่รู้จะจับยังไงเลยนี่ เอานะวัดดวงนะเดี๋ยวลองเทมาดูก่อน ลองสักครึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่ขึ้นจริงเราก็อย่างน้อยเราก็ยังเหลืออีก ครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังเหลืออีกสองซองนะไม่ใช่ว่าไม่เหลือนะแต่ว่า ลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูทีละ ครึ่งซองก่อนก็โรยไปนะเพื่อนๆมองเห็นบอกไม่รู้นะ ไม่ยากก็จับขยี้ขยี้แล้วโรยเม็ดมันขาวนะเราก็มองดูให้มันทั่วๆมาลุ้นกันนะว่าจะขึ้นหรือเปล่าขึ้นแล้วต้องมาดูอีกว่าจะโตไหม เป็นอะไรที่ถ้าเราไม่เคยปลูกก็รู้สึกว่ามันจะยากนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าเคยแล้วมันก็จะไม่ยากทุกอย่างอะนะ นี่นะ เสร็จแล้วก็ โรยบางๆไม่ต้องหนา เอาเอาดินที่เมื่อกี้เนี่ยแห้งๆเนี่ยนะโรยบางๆ แค่นี้เอง Red Leg Oak ไม่รู้นะ ก็นี่แหละมีเพื่อนๆขอมาก็ลองทำดู คนเรามาเรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นนะเรียนรู้ไปจนวันตายนะเพื่อนๆนะเราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะนี่นะ ถุงเนี่ย คือ เขาเรียกอะไร ทางวิทยาศาสตร์ก็คือรักษาความชื้นนะแต่นี่มันมีหลายวิธีว่าเราจะทำยังไงรักษาความชื้น บางคนก็หากระติกน้ำมาใส่ แล้วไปเก็บไว้หรือไม่ก็เอาใส่กระติกน้ำ เอาเนี่ยลงมาในกระติกน้ำแล้วปิดฝาแล้วตากแดดก็ได้แต่ของเราใช้แบบนี้นี่แหละ นี่นะ แล้วเราก็มัดเอาไว้ คือรักษาความชื้นไว้นี่อย่างนี้นะ ก็ไปเก็บไว้ใต้นู้นน่ะ นะ แล้วเราก็คอยมาดู พรุ่งนี้เช้าเราก็มาดูว่ามันแห้งไหมดินถ้าแห้งเราก็พรมน้ำนะ ราดแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะเพราะเม็ดเขาเล็กมากเดี๋ยวมันจะกระจายทิ้งหมดแล้วก็นี่เราไปเก็บไว้ ไม่ยากนะเพื่อนๆนะง่ายๆนะ เนี่ยก็ประมาณเนี้ยเพาะแล้วเดี๋ยวเราก็ หมั่นไปดูทุกวัน พรุ่งนี้เช้าเราก็ไปดูหรือไม่ตอนเย็นก็ดูว่า ดินยังชื้นอยู่ไหมเปิดถุงมาเลยแล้วก็สัมผัสดูถ้า มันแห้งเราก็พรมน้ำฉีดเอาป๊อกกี้ฉีดให้มันชื้นๆไว้แล้วก็มัดปากถุงไว้แล้วเก็บไว้ เรามาดูกันนะว่ากี่วันขึ้น <laughs> ผมก็ไม่เคยปลูกนะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะมีผู้ติดตาม เพิ่มตลอดเลยตอนนี้ เกือบจะสองหมื่นคนแล้วเพื่อนๆ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลย ติดตามตลอด เราทำคลิปเพื่อความบันเทิง สงสัยอะไรก็ถามมา ไม่ใช่โผล่มาปุ๊บก็ตอบว่าโผล่มาปุ๊บก็ทำยังไง ไม่บอกวิธีทำเราบอกหมดทุกอย่างผมไม่เคยปิดนะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำได้ เราจะได้มีผักกินเองผักปลอดสารผักที่เราต้องการเราอยากกินอะไรเราก็ปลูกแค่นั้นแหละ มีคำถามก็ถามมาแต่ท่านต้องมีความรู้ในคลิปบ้างนะถ้าท่านไม่มีเลยถามมา ตอบไปก็ไม่เข้าใจเพราะตอบเนี่ยโอ้โหตอนนี้ตาเนี่ย มันต้องมองไกลแล้วมองไกลก็ไม่เห็นต้องเอาแว่นขยายมาส่องแล้วก็มาพิมพ์ พิมพ์เสร็จ ก็ตรวจดูว่า ตัวหนังสือผิดไหมถ้าผิดก็ต้องมา ตอนนี้ยังลำบากแต่ก็เต็มใจตอบนะตอบทุกคนด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ไม่ตอบนะเพื่อนๆตอบทุกคน ขอเวลาอีกสัก หมอบอกน่าจะสักเดือนกว่าๆสองเดือนเพื่อจะไปตัดแว่นอ่านหนังสือมันจะได้ไม่ต้องเอาแว่นขยาย มีความลำบากเหมือนกันแต่เต็มใจตอบนะเพื่อนๆบางคนไม่รู้คิดว่า ผมปกติมันยาวมันได้ไกลแต่ตอนนี้มองได้ไกลชัดมากๆเลยแต่ใกล้ไม่ได้มันจะได้อย่างเสียอย่างนะ ก็ตอบทุกคนพยายามตอบถามมาตอบหมดไม่เคยว่าไม่ตอบนะแล้วก็ ขอโทษด้วยนะมันริมถนน แล้วก็ จะส่งคลิปไปหาเพื่อนๆนะสอง เดี๋ยวนี้สองทุ่มไม่น่าจะได้แล้วมันต้องมีการไปตัดต่อด้วยนะแล้วก็ประมาณสามทุ่มนะเพื่อนๆนะ รอหน่อยนะผมจะพยายามทำวันเว้นวันอ่ะทำทุกวันบางที ไม่มีเวลาพอแล้วก็สาระมันไม่มีเราก็ไม่อยากทำอย่างนี้มีสาระเราก็จะทำเราไม่ทำสเปะสปะนะทำแต่ละคลิปเนี่ยให้มันมีสาระแล้วเพื่อนๆก็จะได้ความรู้ไปด้วย แต่ไม่ได้ลงทุกวันนะ อาจจะเว้นวันลงเว้นวันลงนี่อาจจะเว้นสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พยายามจะลงเรื่อยๆเพราะว่าไม่ลงไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆก็หายเดี๋ยว YouTube จะเล่นงานด้วยไม่ไม่ลงคลิปตลอด ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเองนะเพื่อนๆแล้วพบกันคลิปต่อไปนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ